เตรียมเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Honor สี่ร้อย Series มือถือกล้องความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซล Ultra-clear Advanced เอ ไอ พร้อมกับระบบ เอ ไอ กว่า สี่สิบ ตัว และเตรียมจะเปิดตัวนะครับในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้ด้วย
สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
เตรียมเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Honor สี่ร้อย Series สมาร์ทโฟนสเปคเรือธงนะครับ ครั้งแรกของโลกเลยที่อัดแน่นด้วย เอ ไอ มากกว่า สี่สิบ ตัวนะ ชุดจุดเด่นนะครับในเรื่องของกล้อง สองร้อย ล้านพิกเซล Ultra-clear Advanced เอ ไอ นะครับ Honor นะครับเป็นผู้นำอุปกรณ์อัจฉริยะนะครับ อีก อีกแบรนด์หนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ที่มีหลายสิ่งหลายอย่างที่พัฒนาร่วมกันมานะครับของทางแบรนด์เนี่ยที่ทำให้มีเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้นะครับในแบรนด์ของเขาด้วย ไม่ว่าจะเป็นการชาร์จที่เร็วนะครับ ถึง หนึ่งร้อย วัตต์เลยทีเดียว แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่ที่รุ่นนี้ได้มาก็คือ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียว และการชาร์จไร้สายที่สูงด้วยความเร็วที่ ห้าสิบ วัตต์ แบบ Wireless Super Charging นะครับ นอกจากนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเตรียมจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Honor สี่ร้อย Series นะครับ หัวใจสำคัญของรุ่นนี้คือกล้องครับ ให้ความละเอียดถึง สองร้อย ล้านพิกเซล และมีเทคโนโลยี Ultra-clear Advanced เอ ไอ นะครับ ที่ให้ความคมชัดระดับสูงมาก แล้วก็มี เอ ไอ ถึง สี่สิบ ตัว ซึ่งเราก็ไม่รู้นะ เอ ไอ เข้ามาทำอะไรบ้างนะครับ แรก ๆ เลยก็คือ เอ ไอ Image to Video สามารถแปลงภาพนิ่งให้กลายเป็นวิดีโอได้อ่ะ ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันนะ แล้วก็ในส่วนอื่นๆอีกมากมาย ที่เอามาใช้นะครับ การตัดภาพบุคคลที่ สาม ออกไปนะครับ หลาย ๆ อย่างเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ Film Simulation Mode นะครับ ที่ใช้ เอ ไอ วิเคราะห์แสง แล้วก็รายละเอียดของวัตถุเฟรมอันชันฉลาดด้วยนะครับ ก็รอดูแล้วกันเนาะว่ารุ่นนี้จะเปิดตัวมาแล้วเนี่ยจะมีความ เอ ไอ เนี่ยมากแค่ไหนนะครับ ก็ต้องรอดูเพิ่มเติม ถ้าหากมีข้อมูลมากกว่านี้เราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนเลยเรียกได้ว่ายุคนี้เป็นยุคของ เอ ไอ จริงๆนะครับเนี่ย
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อน และกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย